อย่าบอกนะว่าเราตายกันหมดแล้ว ไม่จริง ฉันยังไม่ตายไม่จริงไม่จริงเธอตายจริงเหรอ ฉันตายแล้วเหรอ
ป้าตายแล้ว ท่านยมส่งเราสองคนมาพาป้าไปชดใช้กรรม
เฮ้ยฉันไม่มีกรรมอะไรฉันไม่เคยทำอะไรใครเลยนะ
ยังจะโกหกอีก เดี๋ยวก็จับตัดลิ้นซะหรอก
อย่าตัดลิ้นฉันนะอย่าตัดลิ้นฉันนะ
ที่อย่างนี้เลยอย่าทำป้า แล้วที่ป้าไปก่อกวนไปรบกวนคนอื่นเขาล่ะ เขาวุ่นวายกันไปหมด
จับปีนต้นงิ้วแล้วหอกแหลมแทงเลย
โอ้ยป้ากลัว อย่าทำป้านะ
ไม่อยากปีนต้นงิ้วใช่ไหม ก็จ่ายมาสิ
จ่ายค่าอะไรอ่ะ
ค่าสะขอเดาะไง
สะเดาะเคราะห์
ใช่
จ่ายเป็นเงินได้เหรอ ป้ามีตังค์ป้ามีตังค์ เอานี่เอาไปเลยเอาไปเลย หมดเลยหมดเลยเอาไปหมดเลย
คิดว่าบาปของป้ามันมีแค่นี้เหรอ
ยังไม่หมดอีกเหรอ?